ตรงนี้
ใส่ใบมีดหน่อย
อืมสะบัดขึ้นอย่างนี้เหรอคะ
อ่า มันดีนะคะตีวงปุ๊บ
อืมอืมไม่ได้ไปขอโทษ
อาขิมอยู่ไหนวะ
คะ
จำได้ไหมเวลา วาดจรอะเข้าใจคำว่าวาดจรไหมเวลากันเวลาเอ่อทำสีอะ
ค่ะ
มันก็ต้องพื้นฐานมาจากตรงนี้นะ
อ๋อ
นะ นะเนี่ยเวลาวางอย่างนี้นะคะวางปุ๊บเนี่ยถ้าเรากรีดตัวนี้ขึ้นมันจะกิน
ตรงนี้
เอ่อผมที่อยู่ด้านล่าง
ขอโทษ
อ่ะมันจะกินผมที่อยู่ด้านล่าง
เราต้องกรีดขึ้นเหรอคะอาจารย์
ด้วยด้วยอ่ามัน
อืม
มันมันจะไม่ค่อยกินหรอกเพราะนี่มันไม่กรีดนะ
มีใบมีด มี
วนไป
อืม
มี
อืม
ไปไปจิกจิก
ใช่นะ
เอาไปจิกไม่ให้ลงหมดใช่ไหมคะ
ใช่
มี
อืม
อ่า
<chuckles> หนูพลาดไปแล้ว
อันนี้จะยากหน่อยนะคะเนื่องจากผิวไม่เรียบขรุขระ
อืม
นี้ถ้ารุ่นพี่ที่เคยตัดรองทรงมาแล้วแนะนำนะให้กันขอบก่อนแล้วค่อยมาเก็บขอบ
กันขอบก่อน
เฮ้ยอันนี้มันมันของโรงเรียนนี่หว่าลืมไป <laughs> ว่ายังไม่ได้รับ อันนี้ของโรงเรียน นะอันนี้ก็แต่งเรียบร้อยแล้ว
อืม
อย่างนี้
อืม อ๋อถ้ามันเข้ามันก็จะจิกเลย
ใส่ต่อ
มันก็อย่างนี้ค่ะเดี๋ยวจะสังอ่าวันนี้จะมาให้ดูว่ามีดโกนจะใช้ตอนไหนเนี่ย
โอเคกันขอบ กัน อืม
ยังเห็นตอเขียวๆอยู่ใช่ไหม
เราก็พยายาม เราก็ไม่
เอา
ค่ะ
สามารถเลื่อนได้
ไม่ออกค่ะมีดโกนเท่านั้นแหละที่จะเอาออก
อ๋อเราไม่สามารถเอาเครื่องนี้เอาออกใช่ไหมอาจารย์
ใช่ มันคือมีดโกนต่ำสุดถ้าจะให้
เราก็จะได้เรา
อืม
เกลี้ยงมันต้องเป็นมีดไง
แต่ละตรง แล้วก็
มีดโกนต่ำสุดแล้ว
ให้เราก็แบบว่า เอาอย่างนั้นแหละงัดเข้าไปนะ
อืมนะก็ตีบนข้างหูไป ไปเรื่อยๆจะเห็นว่าเดินวนก็ไม่ก็สวยเลย
นี่นะครับอาจารย์สวย
ขอบคุณนะคะ
โอ้
โอ้โหเดินเป็นรถไฟเลยนะ
เดินรถไฟก็งงเหมือนกัน
กินหัวกินหาง
รถไฟสุด
<chuckles>
ดังนั้นนะคะเวลาตัดผมถ้ากันไม่เป็นนะคะไม่ต้องไปทำอาชีพนี้เลย
ผมค่ะ อ๋
อืม
โอ้ค่ะ
อ
อ่าเนี่ยคอยดูนะเวลานั่นปุ๊บถ้าลักษณะนี้ก็คือมันจะกินขอบที่อยู่ด้านล่าง
อ๋อ
เจ็บไหมเจ็บไหม ไม่เจ็บใช่ไหมจะเสียว
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่า
เสียวเลยนะคะ วางไปนะคะตอนนี้ก็ตัววาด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  จับเลยมีท่านี้ท่าเดียวนะคะก็คือ นะตอนนี้ก็จะเป็นตัววาดด้วย
อืม
ลืมไปนะสายตาไม่ดี
อืม อืม
ไป ใช้มือไป
ไม่ใช่ที่วางอยู่นี่ใช้ยัง
อืม
อืม
ยังไม่ได้ใช้ กระดาษอยู่ไหนวะ ทิ้งแล้วเหรอ
อ่าเป็นวิธีที่หนึ่งนะคะก็คือใช้มือนี้วิธีที่สองคือใช้ตัวนี้นะคะใช้ลาก เก็บพวกผมพวกอะไรนะคะก็วาง
อืม
นะสังเกตเลยว่าข้างนู้นจะหนากว่าข้างนี้นะพอลงแล้วข้างนู้นจะเป็นขอบเลย แล้วก็ต้องทำให้เหมือนกัน สังเกตมือเบามือต้องเบานะเนี่ยผม โอ้เธอกว่าจะได้หัวแต่ละหัวให้มันสวยนี่ไม่ใช่ยากไม่ใช่ง่ายๆนี่ก็เก็บละเก็บงาน นี่ก็คือ ตอผมมันจะลงมาข้างล่างนะเวลาเราจิกปุ๊บนะกินไม่หมดต้องสวนกลับนะคะเหมือนเราไถทรงนักเรียนนั่นแหละนะ นั้นบอกว่าขั้นตอนเนี้ยสำคัญเลยแล้วมันดูด้านหลังปึ๊บซ้ายขวาองศาเดียวกันยังหรอ ข้างนี้เห็นไหมพอเรากันขอบใครทำไว้เนี่ย สองข้างพอเรากันขอบปุ๊บนะไม่ต้องเสียเวลามาไล่ เราจะรู้เลยเท่าไม่เท่าก็ทำให้มันเท่ากันเลย ถ้าเราไม่กันขอบปุ๊บเราก็ไม่รู้ว่าสองข้างมันเท่ากันหรือยังโดยวิธีอะไร คิดว่าเบอร์อะไรเนี่ย คิดว่าเบอร์อะไร